อุ้ย จี ที เอ ไอ วี ในมือถืออุ้ย กด Play แล้วกัน เน่เป็นไง ชี้หน้าด้วยเว้ย เอาว่ะ ชี้หน้าด้วย โอ้ รอรอ
The bridge is so good. You without the visa, I would stay in Broker.
เราต้องส่งไอ้ขี้เมา
Fuck it, stay in Hove Beach.
เข้า บ้านนะครับผม
Everyone like us does.
โม้ใหญ่เลย
Asians, Europeans on vacation, scared Canadians, bored housewives from the Midwest.
ลาลาลาอุ้ย ขับรถจะสอบ ติดไหมเนี่ย
Every possible choice.
โอ้ย
That is my camp.
โว้โว้โว้
Immigrants here do not make it very far from the boats they come in on.
sorry sorry เอามันด่าผมได้ฮะ
No, everyone seems happy where they are.
มันบอกว่า
It reminds them of the Black Sea or something.
เฮ้ยชนดีไหม วะ
People leave home to hang around the people they ran away from.
มันมาด่าได้ไง
Follow Chuno.
โอเคตอนนี้ถึงบ้านมันแล้ว
Come on, cousin, hit the gas!
โอ้พูดมาก
This is the mansion?
โอเค
<laughs> Just a temporary place.
บ้านแสนหรู
The mansion is coming, cousin. That's the dream. Follow me.
ตอนนี้เราก็ได้เป็นไอ้พ่อหนุ่มรูปหล่อคนนี้นะครับ โอ้ ดูสภาพบ้านนี้ก็หรูนะ ดีจริงๆ สำรวจบ้านดูสิ โอ้ ไอ้รูปหล่อคนนี้นี่ มันมีบ้านดีจริงๆ เอาเฮ้ย เปิดประตูได้ด้วย โอ้โห สุดล้ำ นี่มัน จี ที เอ ไอ วี เลยนะ เดี๋ยวลงไปหาอะไรกินดีกว่า มันยังมืดอยู่ฮะ เฮ้ย ออกมาปุ๊บสว่างเลย โอ้โห ลองหาอะไรมากินดีกว่า เฮ้ย เราซื้อไอติมกินด้วย โอ้ my god โอ้ เราซื้อไอติมกินด้วยฮะ โอเค เราวิ่งไปสำรวจแมปกันดีกว่า โอ้ ที่นี่อัธยาศัยดีจริงๆเลย ขวางรถก็จอดให้ เราวิ่งไปทักทายใครสักคนดีกว่า ในฐานะนักท่องเที่ยว สวัสดี ติดถุงขยะแป๊บ สวัสดี มันขึ้นรถไงวะเนี่ย ผลักเลยดีกว่า ผลักเลย นี่นะ ผลักเลย ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลโบ นี่กระโดด ทักทายฮะ โอเค โอ้หวัดดีเพื่อน เห็นไหมผมเป็นทรงช่างนะโอ้โห โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น เราวิ่งไปทักทายเขาดีกว่าฮัลโหล เฮ้ยโทษครับ ขอโทษครับ โอ้ว่าไงโล้น หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อนเอาเอาเอาเฮ้ยมันจะชกผมว่ะเฮ้ย เฮ้ย นี่เราก็สวนกลับเลยฮะ สวนกลับไปเลยโอ้ นี่นี่เออ ไปโอ้ โอ้นี่ นี่มวยปั้มเลย กูคือลูกศิษย์บัวขาว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเนี่ยลุกมาลุกขึ้นมา ลุกมา เฮ้ยเจอตังค์ด้วย ใครทำหล่นไว้ ว่าไงรถแท็กซี่ โอเค ดีจริงๆเลย สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน สวัสดีเอ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษ ขอโทษเพื่อน ออกกำลังกาย เออ โอ้เข้ามา โอ้โห ใครเป็นไรวะน่ะ โอ้ที่นี่ไม่มี โอ้ยเจ็บศอกเลย สวยจริงๆมาแล้ว กระโดดเลย จะมาเล่นกับเดอะหมุน กระโดดไป เฮ้ยเฮ้ยเอ้า เราทำอะไรเนี่ย เราแอบได้ไม่เห็นเราแล้วเนี่ย เขาไม่เห็นเราแล้ว ว้าว ลงมาแจมกันหน่อยเพื่อน เอ้าเอ้าเฮ้ยเพื่อน เพื่อนโอ๊ย ตบหัวเราทำไม ตบหัวเราทำไม โอ้ย ตบหัวเราเหรอ เนี่ย สู้ตาย เออ คนสมัยนี้ ว่าแต่มันขึ้นรถไง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห มันแกล้งสลบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลุกมาดิ เอา มอไซค์เหรอ จะทำกับเราอย่างนี้ไม่ได้ เออ เราเจ็บโอ้ โอ้ วิ่งออกกำลังกายดีกว่า ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว สวัสดีวะ เออ ทักทายกันเพื่อน ทักทายกัน What's up bro What's up bro What's up bro ทักทายกันเพื่อน ทักทายกันเอ้ยตำรวจ โอ้ นี่เราเจอฝาแฝดครับโอ้ เจอฝาแฝด โอ้ เฮ้ยไม่มีใครอยู่แอบดีกว่า เจ้าของรถไม่อยู่ คุณจะกดกดเปิดรถยังไง อ๋อได้แล้วนี่ไง ได้ เออ รถหักเบรกเบรกไม่อยู่เบรกลื่นโอ้โอ้ ไม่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  ไม่ไม่ ไม่นำรถมอไซค์เนี่ย ถอยก่อนเพื่อนรถสวยเลยนะ รถนายสวยดี มันก็จะติดปัญหาอะไรสักอย่างเราต้องลงไปช่วยเขา รอก่อนเพื่อน ลงไปช่วยแล้ว รอแป๊บหนึ่ง มาแล้ว เป็นไงบ้างเพื่อน มา เราช่วย ไหนมันเป็นไร มันเป็นไรดูสิ โอ้ รถนี่ นี่โอ้ นี่เราช่วยแล้วนะนายออกมาได้แล้ว นี่ นายออกมาได้แล้วเพื่อน นี่ ต้องขอบคุณด้วยนะ โอ้ รถนายก็สวยดี ขอบคุณมาก โอ้ รถใส่หมวกกันน็อกด้วย ล้อรถมัน รถมันดู ตำรวจไล่ตามผมมาทำไม